จะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกคุณว่าอุปสรรคเดียวที่ขวางกั้นคุณจากทุกสิ่งที่คุณปรารถนาคือตัวคุณเอง มันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลไม่ใช่โชคร้าย และก็ไม่ใช่เรื่องของเวลาแต่มันคือการที่คุณต่อต้าน ที่จะทำสิ่งที่ต้องทำแม้ว่า คุณจะไม่อยากทำก็ตามคนส่วนใหญ่รอแรงจูงใจ ถึงจะละงอมือทำแต่ความลับคือตรงกันข้าม ผู้ชนะจะละงอมือทำก่อนที่แรงจูงใจ จะเกิดขึ้นเสียอีกคุณอยากบรรลุความปรารถนาของคุณไหม ถ้าอย่างนั้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะผลักดันตัวเองไม่ใช่ด้วยความรุนแรง แต่ด้วยจุดมุ่งหมายทุกสิ่ง งเริ่มต้นจากภายในจิตใจไม่มีอะไรเลยยอ ไม่มีอะไรอย่างแน่นอน ในโลกทางกายภาพที่ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากการเป็นเพียงความคิดเล็กๆ มาก่อนบ้านทุกหลังสะพานทุกแห่งอาณาจักรทุกแห่งหัวหน้า ก่อนที่จะกลายเป็นความจริงล้วนมีอยู่เป็นเพียงความคิดที่มองไม่เห็นทว่าคนส่วนใหญ่กลับปล่อยให้ความคิดของตนเองล่องละออยไปเหมือนใบไม้ ในสายละมอปล่อยให้โชคชะตากำหนดว่าจะไปตกที่ไหนคนทั่วไปเชื่อว่าสถานการณ์เป็นผู้กำหนดชีวิตของพวกเขาแต่แท้จริงแล้ว มันตรงกันข้าม ความคิดต่างหากที่กำหนดสถานการณ์และองค์คิด ดูสักครู่กี่ครั้งแล้วที่คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่เลิกนิสัยแย่ๆก้าวไปข้างหน้า แต่สุดท้ายเมื่อถึงสิ้นวันก็พบว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยยอ มันไม่ใช่เพราะขาดเวลาไม่ใช่เพราะขาดโอกาสแต่เป็นเพราะขาดการควบคุมความคิดของตัวเอง เพราะผู้ที่ไม่สามารถควบคุมจิตใจของตนได้ก็จะถูกจิตใจควบคุม และสิ่งที่มันตอกย้ำคุณก็จะเชื่อในที่สุดสิ่งที่คุณเชื่อคุณก็งือมือทำและสิ่งที่คุณนนงอมือทำก็จะสร้างโชคชะตาของคุณผมได้เรียนรู้ความจริงนี้ด้วยตัวเองอย่าง เจ็บปวดผมจำได้คืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนผมนั่งอยู่ที่โต๊ะกับแอนดรูว์คาร์เนกี้เขามองผมด้วยสีหน้าสงบนิ่งแล้วพูดว่า ฮิวเอคนที่ควบคุมจิตใจตัวเองได้จะสามารถเปลี่ยนความทุกข์ยากใดๆให้กลายเป็นพลังได้แต่ผู้ที่ยอมจำนนต่อความกลัวในจิตใจจะเป็นทาสแม้เขาจะอาศัยอยู่ในพระราชวังก็ตามคำพูดนั้นกระทบใจผมราวกับค้อนทุบบนงอบนวิญญาณในตอนนั้น ผมเชื่อว่าความสำเร็จเป็นผลมาจากการมีเส้นสายโชคและพรสวรรค์แต่เขาทำให้ผมเห็นว่ามันเป็นผล มาจากความคิดที่มีวินัยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมก็เริ่มสังเกตทุกความคิดที่เกิดขึ้นในหัวเหมือนชาวสวนที่คอยตัดสินใจทุกวันว่าสิ่งใดควรจะเติบโตงอกงามและสิ่งใดที่ต้องถอนทิ้งก่อนที่มันจะหยั่งรากลึกคุณเคยสังเกตไหมว่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราเผชิญหน้าไม่เคยมาจากภายนอกเลยยอพวกมันพูดจากภายในจิตใจพวกมันพูดว่าคุณทำไม่ได้หรอกมันไม่สำเร็จหรอกมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม มันเป็นเสียงเล็กๆที่คอยตอกย้ำและหากคุณปล่อยให้พวกมันอยู่กับคุณนานพอพวกมันก็จะกลาย อย่าเป็นเสียงประสานในชีวิตของคุณกี่ครั้งแล้วที่คุณล้มเหลวว่าที่จะละงอมือทำเพราะคุณเชื่อเสียงเหล่านั้นกี่ครั้งแล้วที่ความคิดอันยอดเยี่ยมต้องตายไปก่อนที่จะได้ถือกำเนิดเพราะคุณทำลายพวกมันเองด้วยความสงสัยและความกลัวจิตใจก็เหมือนดินแดนอันอุดมสมบูรณ์มันจะสร้างบางสิ่งขึ้นมาเสมอแม้ว่าคุณจะไม่ได้ปลูกอะไรเลยยกตาม และถ้าคุณไม่เลือกเมล็ดพันธุ์โลกก็จะเลือกให้คุณผ่านข่าวที่คุณอ่านผู้คนที่คุณคบหาและความคิดเห็นที่คุณยอมรับโดยไม่คิดทุกคำพูดคือเมล็ดพันธุ์ทุกความคิดคือหยดน้ำที่รดพอ รวนสวนแห่งโชคชะตาของคุณดังนั้นผมจึงถามว่าคุณกำลังบำรุงอะไรในตัวคุณอยู่ความกล้าหาญหรือความกลัวจุดมุ่งหมายหรือสิ่งรบกวน ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเผชิญหน้ากับความล้มเหลวว่าทางการเงินครั้งใหญ่ครั้งแรกผมุนเงินทุนทุกอย่างในโปรเจกต์หนึ่งที่พังทลายหย่นหมอหน้าต่อตาทำให้ผมหมดสิ้นทั้งทรัพยากรและความน่าเชื่อถืออยู่หลายวันจิตใจผมเต็มไปด้วยความสิ้นหวังผมเอาแต่พูดซ้ำๆว่าบางทีผมอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้แต่แล้วผมก็นึกถึงคำพูดของคาร์เนกี้ผมตระหนักว่านี่คือช่วงเวลาที่ผมต้อง พิสูจน์ว่าผมควบคุมจิตใจของตัวเองได้จริงๆและผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนบทสนทนาภายในของผมผมเริ่มพูดซ้ำๆว่าความล้มเหลววันนี้คือบทเรียนที่แฝงตัวมาผมเริ่มเขียนหนังสืออย่างมีวินัยทุกเช้าไม่เพียงแต่สร้างแผนการขึ้นมาใหม่แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือสร้างความคิดของผมขึ้นมาใหม่หลายปีต่อมาช่วงเวลาที่ดูเหมือนเป็นจุดจบนั้นกลับกลายเป็นหลักฐานอันอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสร้างสรรค์ขึ้นมาหลังจากนั้นวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเป็นเพียงการยืนยันสิ่งที่เราหา ยังรู้มานานกว่าศตวรรษงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเปิดเผยว่าสมองของมนุษย์จะเสริมสร้างเส้นทางประสาทของความคิดที่ถูกย้ำบ่อยที่สุดกล่าวอีกนัยหนึ่งคือสิ่งที่คุณคิดซ้ำๆจะกลายเป็นสิ่งที่เชื่อง่ายขึ้นความคิดเมื่อถูกย้ำด้วยอารมณ์จะกลายเป็นความเชื่อและความเชื่อที่คงอยู่ยาวนานก็จะกลายเป็นความจริง ดังนั้นทุกความคิดคือคำสั่งเงียบๆที่สมองของคุณจะดำเนินการแม้ว่าคุณจะไม่ได้ตระหนักถึงมันก็ตามแต่ประเด็นที่แทบไม่มีใครเข้าใจคือการควบคุมจิตใจไม่ใช่การต่อสู้กับความกล หัวแต่มันคือการเลือกที่จะมีจุดมุ่งหมายในแต่ละวันมันไม่ใช่การกดข่มอารมณ์แต่มันคือการชี้นำอารมณ์เหล่านั้นความกลัวก็เหมือนละหมอกคุณไม่สามารถหยุดมันไม่ให้พัดได้แต่คุณสามารถปรับใบเรือของคุณได้สิ่งที่แยกแยะคนประสบความสำเร็จออกจากคนที่แค่ฝันคือคนกลุ่มแรกตัดสินใจว่าจะคิดอะไรแม้ว่าพายุจะพยายามเข้ามารบกวนก็ตามและองค์สังเกตดูคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดเท่าที่คุณเคยรู้จักพวกเขาไม่ได้มีแค่เป้าหมายที่ชัดเจนแต่พวกเขามีความคิดที่ชัดเจนด้วย เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นพวกเขาได้ตัดสินใจไว้แล้วว่าจะยอมหาย ห่ออารมณ์แบบไหนเข้ามาในวันนั้นเมื่อพวกเขาเผชิญกับความยากลำบากพวกเขาจะแสวงหาความหมายก่อนที่จะบ่นนี่ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีแบบซื่อๆแต่มันคือการควบคุมจิตใจได้อย่างเชี่ยวชาญเพราะเมื่อคุณควบคุมจิตใจได้คุณก็จะควบคุมพฤติกรรมของคุณได้และในที่สุดคุณก็จะควบคุมโชคชะตาของคุณได้ตอนนี้และองค์มองดูชีวิตของคุณเองกี่ครั้งแล้วที่คุณบำรุงเลี้ยงความคิดที่บั่นทอนตัวคุณเองกี่ครั้งแล้วที่คุณปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปเพราะคุณเชื่อว่าคุณยังไม่พร้อมความจริงคือคุณจะไม่มีวันพร้อมอย่างสมบูรณ์แบบหรอกแต่คุณสามารถเตรียมใจให้พร้อมได้และการเตรียมใจให้พร้อมนั้นมีค่ามากกว่าพรสวรรค์ใดๆวันนี้ผมขอเชิญคุณมาทำสิ่งง่ายๆแต่ทรงพลังสิ่งหนึ่งเมื่อตื่นนอนให้มองกระจกแล้วบอกตัวเองด้วยความเชื่อมั่นว่าวันนี้ฉันจะตัดสินใจว่าอะไรจะอยู่ในจิตใจของฉันจงพูดมันไม่ใช่ในฐานะวลีสวยหรูแต่เป็นเสมือนคำประกาศสิทธิ์ทำเช่นนี้ติดต่อกันเจ็ดวันแล้วสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นความคิดของคุณจะเริ่มเชื่อฟังคุณไม่ใช่คุณไปเชื่อฟังความคิดเพราะคุณไม่ใช่เชล ยอของสถานการณ์คุณคือผู้บัญชาการอาณาเขตภายในของตัวคุณเองอย่าลืมสิ่งนี้เด็ดขาดจิตใจคือโรงงานที่ชีวิตถูกสร้างขึ้นหากคุณปล่อยให้ความกลัวเป็นสถาปนิกคุณก็จะอาศัยอยู่ในซากปรักหักพังแต่หากคุณเลือกศรัทธาความชัดเจนและวินัยเป็นผู้สร้างสรรค์ทุกความคิดก็จะกลายเป็นอิฐก้อนหนึ่งของอนาคตที่คุณปรารถนาและเมื่อคุณเชี่ยวชาญกระบวนการนี้ในที่สุดก็จะไม่มีความปรารถนาใดๆที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เพราะทุกสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในโลกภายนอกล้วนถูกเอาชนะมาแล้วอย่างเงียบๆภายในจิตใจของใครบางคนที่บังคับตัวเอง ให้เชื่อทุกคนต้องการความสุขแห่งชัยชนะแต่มีน้อยคนนักที่จะยอมรับภาระของการเตรียมพร้อมวินัยคือภาระนั้นมันคือช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่ต้องทำแม้ว่าความตั้งใจจะไม่มีอยู่แล้วก็ตามและมันน่าแปลกที่มนุษย์มักจะแสวงหาเหตุผลทางอารมณ์ เพื่อที่จะละงอมือทำทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วการละงือมือทำอย่างมีวินัยต่างหากที่สร้างอารมณ์ที่ถูกต้องขึ้นมาหลายคนพูดว่าเมื่อมีแรงจูงใจฉันก็จะเริ่มต้นแต่พวกเขาไม่เคยตระหนักว่าแรงจูงใจจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเรอ มนงอมือทำแล้วมันเหมือนกับการก่อไฟไม้จะไม่ติดไฟก่อนที่จะมีความร้อนและความร้อนจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเต็มใจที่จะถูมือเข้าด้วยกันในความหนาวเย็นวินัยคือการแสดงออกถึงความเคารพตัวเองขั้นสูงสุดเมื่อคุณตื่นเช้าไม่ใช่เพราะมีใครมาบังคับแต่เป็นเพราะคุณเลือกเองคุณกำลังบอกตัวเองว่าฉันสมควรได้รับความพยายามนี้เมื่อคุณทำภารกิจที่ไม่มีใครเห็นจนสำเร็จเมื่อคุณยอมละทิ้งความสุขชั่วขณะเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างที่อนาคตจะขอบคุณคุณกำลังฝึกฝนความรักในรูปแบบที่น้อยคนนักจะเข้าใจเพราะวินัยไม่ใช่การรนงอโทษแต่มันคือการดูแลเอาใจใส่และมันเป็นสิ่งที่หายากคนส่วนใหญ่อยากได้ความแวววาวแต่ไม่อยากขัดมันพวกเขาต้องการเก็บเกี่ยวผลผลิตแต่ไม่ต้องการปลูกเม็ดพันธุ์ผมจำได้ช่วงหนึ่งที่ผมเขียนหนังสือดึกดื่นค่อนคืนมือสั่นเทาด้วยความเหนื่อยล้าและดวงตาแสบร้อนจากแสงไฟเป็นเวลาหลายปีที่ผมศึกษาและสัมภาษณ์ผู้ประสบความสำเร็จหลายร้อยคนทั้งผู้ประกอบการนักวิทยาศาสตร์ผู้นำ และมีรูปแบบหนึ่งที่พบในหมู่พวกเขาเหล่านั้นทุกคนไม่มีใครรอช่วงเวลาที่เหมาะสมเลย ยอพวกเขาสร้างช่วงเวลาที่เหมาะสมขึ้นมาด้วยความสม่ำเสมอในขณะที่หลายคนรอบข้างกำลังหลับไหลพวกเขากลับมุ่งมั่นทำงานอย่างเงียบๆที่ไม่มีใครมองเห็นและมันคือในความเงียบนั้นเองที่การเปลี่ยนแปลงงอที่แท้จริงเกิดขึ้นคุณเคยสังเกตไหมว่าง่ายแค่ไหนที่จะผัดวันประกันพรุ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดกี่ครั้งแล้วที่คุณสัญญากับตัวเองว่าจะเริ่มในวันจันทร์หรือเมื่ออะไรอะไรดีขึ้นความคิดอันทรงพลังมากมายต้องตายไปในลิ้นชักถูกฝังอยู่ภายใต้ข้ออ้างที่ว่าไม่มีเวลาความจริงคือเวลาไอ มากเคยและงอตัวอย่างสมบูรณ์แบบวินัยต่างหากที่หล่อหลอมเวลาให้เป็นคุณและหากคุณไม่เรียนรู้ที่จะควบคุมมันคุณก็จะถูกครอบงำโดยสถานการณ์ที่จะไม่เคารพความฝันของคุณเลยนองค์คิดถึงชาวนาที่เฝ้ามองท้องฟ้ารอคอยสภาพอากาศที่เหมาะสมที่สุดในการหว่านเมล็ดหากเขารอคอยวันที่สมบูรณ์แบบที่ดินของเขาก็จะว่างเปล่าเป้าหมายของคุณก็เช่นกันหากคุณรอช่วงเวลาที่เหมาะสมในการละงือมือทำคุณจะไม่มีวันก้าวหน้าเลยยอทุ่งแห่งความสำเร็จ จะเบ่งบานสำหรับผู้ที่ตัดสินใจงือมือทำงานเท่านั้นไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกในช่วงเอ เวลาที่ยากลำบากตอนที่ผมเผชิญกับการล้มละลายครั้งแรกความอยากที่จะยอมแพ้นั้นมากมายเหลือเกินผมสูญเสียเกือบทุกอย่างทรัพยากรชื่อเสียงพลังงานแต่สิ่งที่ทำให้ผมก้าวต่อไปคือวินัยที่ทำเป็นประจำทุกวันแม้จะไม่มีแรงจูงใจผมก็ยังนั่งและยินเขียนบางครั้งก็แค่ไม่กี่บรรทัดบางครั้งก็เขียนได้ทั้งหน้านั่นนำพลังของผมกลับคืนมาผมตระหนักว่าวินัยคือสะพานเชื่อมระหว่างความวุ่นวายและการสร้างขึ้นมาใหม่และเมื่อคุณข้ามสะพานนั้นไปความกลัวก็จะไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกต่อไปงานวิจัยสมัยใหม่จากมหาวิทยาลัยดุกยืนยันว่ามากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการกระทำในแต่ละวันของคนเรานั้นเป็นนิสัยไม่ใช่การตัดสินใจโดยตั้งใจนี่หมายความว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจตจำนงที่แข็งแกร่งต่อละอดเวลาแต่ขึ้นอยู่กับการสร้างกิจวัตรที่ทำงานเพื่อประโยชน์ของคุณเมื่อคุณผลักดันตัวเองให้ละงือมือทำทุกวันแม้ว่าจะเป็นเพียงเล็กน้อยคุณกำลังฝึกสมองให้เดินหน้าต่อไปแม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคมันเหมือนกับการลับคมมีดการทำซ้ำแต่ละครั้งจะขจัดสนิมทางจิตใจออกไปทีละน้อยวินัยคือหลักฐานที่สร้างบุคคล อิกภาพมันคือสิ่งที่เปลี่ยนคำมั่นสัญญาให้กลายเป็นการบรรลุผลเปลี่ยนแผนการให้กลายเป็นผลลัพธ์และตรงกันข้ามกับความเชื่อยอดนิยมมันไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบมันต้องการเพียงความสม่ำเสมอถ้าคุณล้มเหลววันนี้จงกลับมาใหม่พรุ่งนี้ถ้าคุณล้ำงอจงลุกขึ้นยืนสิ่งที่คนทั้งโลกเรียกว่าความล้มเหลววินัยเรียกว่าการฝึกซ้อมเคยมีช่วงหนึ่งที่ผมเฝ้าสังเกตแฟรงคลิน ดีรูสเวลต์ซึ่งในขณะนั้นเป็นประธานาธิบดีพยายามต่อสู้กับอัมพาตที่ทำให้เขาต้องนั่งรถเข็นในขณะที่หลายคนมอง ว่าเขาเป็นคนที่มีข้อจำกัดแต่เขากลับมองว่าตัวเองกำลังฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเอาชนะข้อจำกัดของตัวเองความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้มาจากร่างกายแต่มาจากวินัยทางจิตใจที่ทำให้เขายังคงรับใช้เป้าหมายของตนเองต่อไปความเข้มแข็งภายในนี้เองที่ช่วยให้เขาสามารถนำพาประเทศชาติฝ่าวิกฤตไปได้และนี่คือความจริงที่น้อยคนจะยอมรับวินัยไม่ใช่สิ่งที่คุณได้มาแต่มันคือสิ่งที่คุณฝึกฝนมันเกิดจากการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ควบคุมตัวเองซึ่งถูกทำซ้ำๆจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณของคุณมันเริ่มต้นเมื่อคุณเลือกที่จะไอ มากดปุ่มเลื่อนปลุกเมื่อคุณตัดสินใจที่จะไม่เลื่อนการเรียนออกไปเมื่อคุณรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองการเลือกแต่ละครั้งเหล่านี้คือชัยชนะที่เงียบงันแต่ชัยชนะเหล่านี้เองที่สร้างอาณาจักรดังนั้นผมจึงถามว่าคุณปฏิบัติตนเป็นทาสของความปรารถนาของตัวเองหรือเป็นนายของมันกันแน่ กี่ครั้งแล้วที่คุณยอมให้ความขี้เกียจบงการในสิ่งที่เป้าหมายของคุณควรจะเป็นผู้ตัดสินใจโปรดเข้าใจสิ่งนี้ ร่างกายโหยหาความสบายแต่จิตวิญญาณโหยหาความก้าวหน้าและระหว่างสองสิ่งนี้วินัยต่างหากที่เป็นตัวกำหนดสา หนทางทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำตื่นให้เช้าขึ้นอีกนิดทำอะไรให้มากขึ้นอีกหน่อยรักษาสัญญาของคุณแม้ไม่มีใครเห็นในอีกไม่กี่สัปดาห์คุณจะสังเกตเห็นบางสิ่งที่พิเศษคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโลกรอบตัวคุณจะรู้สึกเบาขึ้น เพราะน้ำหนักที่เคยฉุดรั้งคุณไว้จะเปลี่ยนเป็นพลังและเมื่อนั้นคุณจะเข้าใจว่าเสรีภาพที่แท้จริงไม่ใช่การทำในสิ่งที่คุณต้องการแต่คือการสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องทำได้แม้ในยามที่คุณไม่อยากทำนี่คือแก่นแท้ของความสำเร็จนี่คือเครื่องหัก หมายของผู้ชนะความเพียรพยายามคืองานศิลปะที่เงียบงันซึ่งมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เชี่ยวชาญมันไม่เรียกร้องพรสวรรค์ที่โดดเด่นแต่เรียกร้องความเชื่อมั่นอย่างดื้อรั้นที่จะดำเนินต่อไปเมื่อเหตุผลทั้งหมดที่จะหยุดดูเหมือนจะมีน้ำหนักมากกว่าคนส่วนใหญ่ยอมแพ้ไม่ใช่เพราะพวกเขาชนะไม่ได้แต่เป็นเพราะพวกเขาเหนื่อยกับการพยายามพวกเขาสับสนระหว่างความเหนื่อยล้ากับขีดจำกัดแต่สองสิ่งนี้แตกต่างกันความเหนื่อยล้าเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเคลื่อนไหวส่วนขีดจำกัดคือจุดที่คุณตัดสินใจที่จะ หยุดหยุดและตราบใดที่คุณยังคงก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวก็ตามคุณก็ยังไปไม่ถึงขีดจำกัดนั้นผมเรียนรู้สิ่งนี้ จากการสังเกตชีวิตของอับราฮัมลินคอล์นก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีเขาเคยเล้มว่าทางธุรกิจแพ้การเลือกตั้งและเผชิญกับความพ่ายแพ้ส่วนตัวและโศกนาฏกรรมในครอบครัวผู้ชายคนอื่นคงยอมจำนนต่อโชคชะตาแต่เขายังคงเดินหน้าต่อไปไม่ใช่เพราะเขามีหลักประกันใดๆแต่เพราะเขาเชื่อว่าทุกครั้งที่ล้มละงอเป็นเพียงการทดสอบศรัทธาในตัวเองและเมื่อเขาชนะในที่สุดมันไม่ใช่เรื่องของโชคแต่เป็นความเอก พี่ยอมพยายามที่สั่งสมมาความเพียรพยายามคือหลักฐานที่มองไม่เห็นของความสำเร็จทั้งหมดมันไม่ส่งเสียงไม่ส่องประกายไม่ได้รับการเฉลิมชนองค์แต่หากปราศจากมันแม้แต่พรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เลือนหายไปมองไปรอบๆตัวคุณสิทธิ์มีกี่คนที่เริ่มต้นโครงการด้วยความกระตือรือร้นแล้วหยุดละงกลังคัน มีกี่คนที่เริ่มการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่เพียงเพื่อล่าถอยเมื่อเจออุปสรรคแรกการเข้มแข็งเมื่อทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนั้นง่ายแต่พลังที่แท้จริงคือการเดินหน้าต่อไปเมื่อดูเหมือนไม่มีอะไรได้ผลเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ตัวผมเองคิดจะยอมแพ้ผมกำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักและต้นฉบับที่ผมเขียนก็ไม่ได้รับความสนใจจากสำนักพิมพ์ใดเลยยอทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธเสียงหนึ่งกระซิบว่าบางทีสิ่งนี้อาจไม่เหมาะกับคุณ แต่ก็มีอีกเสียงหนึ่งที่เงียบกว่าพูดว่าไปต่อนั่นคือเสียงที่ผมตัดสินใจจะฟังผมยังคงเขียนปรับปรุงและเรียนรู้ต่อไปและเมื่อผมได้ตีพิมพ์หนังสือ The Law of Triumph ในที่สุดผมก็ตระหนักว่าความสำเร็จไม่ได้มาถึงในชั่วพริบตาแต่มันถูกสร้างขึ้นอย่างช้าๆทีละน้อยในแต่ละ วันที่ผมเลือกที่จะเพียรพยายามต่อไปแม้จะดูเหมือนไม่มีใครเห็นคุณค่าในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่โลกสมัยใหม่ยืนยันสิ่งที่ประสบการณ์ได้พิสูจน์แล้วงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียแสดงให้เห็นว่าความเพียรพยายามหรือความมุ่งมั่นนั้นสำคัญกว่าพรสวรรค์ถึงสองเท่าในการทำนายความสำเร็จระยะยาวนี่หมายความว่าผู้ที่ชนะไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดหรือคนที่เร็วที่สุดแต่เป็นคนที่ปฏิเสธที่จะหยุดต่างหากคุณเคยสังเกตไหมว่าธรรมชาติสอนบทเรียนนี้ทุกวันอย่างไรและองค์สังเกตแม่น้ำสิมันไม่ เคยบังคับก้อนหินมันเพียงไหลผ่านทีละน้อยจนกว่าจะกัดเซาะเส้นทางที่มันต้องการจะไหลไปความเพียรพยายามก็เป็นเช่นนั้นมันไม่ต้องการแรงมหาศาลเพียงแค่ความสม่ำเสมอเท่านั้นความพยายามเล็กน้อยๆที่ทำซ้ำๆมากพอจะพิชิตสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ละองค์คิดถึงช่วงเวลาที่คุณยอมแพ้เพราะผลลัพธ์ปรากฏช้าบางทีคุณอาจเริ่มต้นนิสัยใหม่การเรียนรู้ใหม่ธุรกิจใหม่และในบางช่วงทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่งแต่ถ้าผลลัพธ์กำลังเติบโตอยู่ใต้พื้นผิวเหมือนเมล็ดพืชก่อนที่จะงอกพ้นดินละคนส่วนใหญ่ไม่เคยค้น พบมันเพราะพวกเขาเลิกราในวินาทีที่กระบวนการกำลังจะเริ่มออกผลผมจำได้ตอนที่ผมสัมภาษณ์โทมัส เอดิสัน ชายผู้ขับเคลื่อนด้วยความเพียรพยายามเขากล่าวกับผมในสิ่งที่ผมไม่เคยลืม ผมไม่ได้ล้มเหลวว่าเป็นพันครั้งผมแค่ค้นพบหนึ่งพันวิธีที่ใช้ไม่ได้ผล วลีนั้นฟังดูเรียบง่ายแต่กลับซ่อนความแข็งแกร่ง ทางบุคลิกภาพที่หาได้ยากไว้เอดิสันไม่เห็นว่าความผิดพลาดคือจุดสิ้นสุดแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางและนั่นคือสิ่งที่ความเพียรพยายามทำ มันเปลี่ยนความท้อแท้ให้เป็นเชื้อเพลิงแต่ผมรู้ว่ามันง่ายที่จะ พาพูดถึงความเพียรพยายามเมื่อใจสงบมันยากที่จะเพียรพยายามเมื่อชีวิตดูเหมือนจะพรากทุกสิ่งไปจากคุณเมื่อวันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าและคืนดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดในช่วงเวลาเหล่านั้นคุณต้องจำไว้ว่าการต่อต้านไม่ใช่การปฏิเสธความเหนื่อยล้าแต่เป็นการมองมันแล้วพูดว่าถึงอย่างนั้นฉันก็จะทำในวันที่เงียบงันและไม่มีเสียงปรบมือเหล่านี้เองที่บุคลิกภาพถูกหล่อหลอมขึ้นมาเมื่อคุณกระทำโดยไม่มีใครเห็นนั่นคือเมื่อโชคชะตาเริ่มเปลี่ยนแปลงถามตัวเองดูสิว่าคุณนนท์ พาทิ้งสิ่งต่างๆกี่ครั้งแล้วเพียงเพราะไม่เห็นความคืบหน้าในทันทีมีโอกาสกี่ครั้งที่ไม่ได้ปริบานเพียงเพราะคุณถอนมันออกเร็วเกินไป ความเร่งรีบคือศัตรูของความยิ่งใหญ่ทุกสิ่งที่เติบโตอย่างมั่นคงจำเป็นต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะอย่างช้าๆผลไม้ที่เก็บเกี่ยวเร็วเกินไปย่อมขมความสำเร็จที่รีบร้อนย่อมเปราะบางดังนั้นอย่าแสวงหาชัยชนะที่รวดเร็วจงแสวงหาความสม่ำเสมอเดินหน้าต่อไปแม้จะช้าๆก็ตามและเมื่อความท้อแท้เข้ามาจงจำไว้ว่าไม่มีใครเสียใจที่เพียรพยายามต่อไปมีแต่คนที่ยอมแพ้ ห่อเร็วเกินไปเท่านั้นที่เสียใจจงเป็นเหมือนนักปีนเขาที่เหนื่อยล้าเขาพักผ่อน แต่ไม่ยอมหม่นงอเขารู้ว่าทุกย่างก้าวที่เพิ่มขึ้นจะพาเขาเข้าใกล้ยอดเขามากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นยอดเขานั้นก็ตามคุณอาจจะอยู่ห่างจากผลลัพธ์ที่คุณคาดหวังเพียงไม่กี่เมตรปัญหาคือคุณจะไม่มีทางรู้เลยยอเว้นแต่คุณจะปีนต่อไปดังนั้นเมื่อความกลัวมาเยือนเมื่อความสงสัยกระซิบว่ามันไม่คุ้มค่าจงย้ำกับตัวเองว่าฉันจะไปต่อนี่คือวลีที่แยกผู้ฝันออกจากผู้กระทำและสักวันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับไปคุณจะตระหนักว่า สิ่งที่พาคุณมาถึงจุดนี้ไม่ใช่โชคหรือพรสวรรค์แต่เป็นการตัดสินใจอย่างดื้อรั้น ที่จะไม่หยุดเพราะความเพียรพยายามต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้กลายเป็นเรื่องราวที่ควรค่าแก่การเล่าขานมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่คนเราต้องเลือกกว่าจะโทษทุกสิ่งรอบตัวต่อไปหรือในที่สุดก็เข้ามาควบคุมเรื่องราวของตัวเองนี่คือเส้นแบ่งที่แยกผู้ที่ยังคงอยู่ในความธรรมดาออกจากผู้ที่ก้าวขึ้นสู่การควบคุมตนเองตราบใดที่คุณเชื่อว่าสถานการณ์เป็นตัวกำหนดโชคชะตาคุณก็จะยังคงติดอยู่ในกับดักของมัน แต่ในวินาทีที่คุณตัดสินใจที่จะ รับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรวมถึงสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้วินาทีนั้นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริงผมเรียนรู้บทเรียนนี้ด้วยความยากลำบากเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมสูญเสียเกือบทุกอย่างที่ผมสร้างมาหนังสือของผมขายไม่ได้สัญญาก็หายไปและประตูทุกบานก็ปิดละงอผมอาจจะโทษเศรษฐกิจตลาดสิ่งพิมพ์หรือโชคร้ายและอยู่ช่วงหนึ่งผมก็ทำเช่นนั้นแต่การสงสารตัวเองคือกับดักยิ่งคุณมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อมากเท่าไหร่ความจริงก็จะปฏิบัติต่อคุณเช่นนั้นจากนั้นผมก็ตระหนักว่า หากชีวิตของผมพังทลายนงอก็เป็นเพราะในช่วงเวลาหนึ่ง ผมได้หยุดการกระทำด้วยความรับผิดชอบแบบเดียวกับที่ผมเทศนาและที่นั่นบนพื้นดินแห่งความพ่ายแพ้อันหนาวเย็นนั้นเองที่ผมเริ่มสร้างใหม่ไม่ใช่เงินทองแต่เป็นการตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งเริ่มต้นและจบงอที่ตัวผมเองผู้คนใช้ชีวิตค้นหาความผิดพวกเขาโทษพ่อแม่รัฐบาลเจ้านายการขาดโอกาสอดีตแต่การโทษผู้อื่นเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการสละอำนาจของคุณเพราะตราบใดที่คุณโทษผู้อื่นคุณก็ยกเว้นตัวเองและตราบใดที่คุณยกเว้นตัวเองใหม่ นามีอะไรเปลี่ยนแปลงงอคุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อใดที่คุณแก้ตัวให้กับความล้มเหลวว่าความโล่งใจที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นทันทีแต่ก็จางหายไปอย่างรวดเร็วนี่เกิดขึ้นเพราะจิตใจละอกตัวเองด้วยความสบายจากการมีคำอธิบายแต่หัวใจรู้ดีว่าลึกว่ากแล้วมันยังคงติดกับดักอยู่ความรับผิดชอบกลับตรงกันข้ามมันหนักอึ้งในตอนแรกแต่ท้ายที่สุดแล้วมันปลาดอยลอยองนึกถึงบุคคลที่น่าชื่นชมที่สุด ในประวัติศาสตร์ไม่มีใครในพวกเขาที่ใช้ชีวิตโดยปราศจากความทุกข์ยากแต่พวกเขาทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันพวกเขาตัดสินใจที่จะ พับเป็นผู้สร้างโชคชะตาของตัวเองเฮเลนอร์เคเลเกิดมาตาบอดและหูหนวกแต่ไม่เคยยอมรับการเป็นตัวประกันของข้อจำกัด ทีโอดอร์ รูสเวลต์เติบโตมาด้วยร่างกายที่อ่อนแอแต่เขากลับเปลี่ยนร่างกายที่บอบบาง ให้เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความกล้าหาญพวกเขาไม่ได้รอให้โลกดีขึ้นพวกเขาพัฒนาตัวเองก่อนแล้วโลกก็ตอบสนองจิตวิทยาแผนใหม่ยืนยันสิ่งที่เรารู้สึกได้มานานหลายทศวรรษงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนแสดงให้เห็นว่าบุคคลที่มีศูนย์กลางการควบคุมภายใน Internal Locus of Control กล ห้าวคือผู้ที่เชื่อว่าตนเองรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของตนมีความสุขขึ้นอย่างมากมีประสิทธิภาพมากขึ้นและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นพวกเขามีความเครียดน้อยลงและฟื้นตัวจากความล้มเหลวว่าได้เร็วขึ้นอย่างแม่นยำ ก็เพราะพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าวิธีแก้ปัญหาจะมาจากแหล่งภายนอกเมื่อมีบางอย่างผิดพลาดพวกเขาถามว่าตอนนี้ฉันจะทำอะไรได้บ้าง คำถามนั้นเปลี่ยนทุกสิ่งมีกี่ครั้งแล้วที่คุณจับตัวเองได้ว่าพูดว่าฉันทำไม่ได้เพราะเวลาเพราะคนเพราะโชคแต่ถ้าคุณเปลี่ยนหนวน นี้นั้นเป็นถึงแม้จะมีเวลาจำกัดถึงแม้จะมีผู้คนถึงแม้จะมีโชคหลักการเปลี่ยนง่ายๆนี้เปลี่ยนทิศทางของความคิดคุณไปอย่างสิ้นเชิงประโยคแรกทำให้คุณอยู่ในฐานะเหยื่อ ส่วนประโยคที่สองทำให้คุณเป็นผู้สร้างและผู้สร้างย่อมเป็นผู้ชนะผมยังจำชายคนหนึ่ง ที่เคยเจอตอนทำวิจัยได้ดีเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กชื่อรอยูดาบี้เขาละงนทุนในเมืองทองคำและหลังจากนั้นไม่นานก็ล้มเลิกไปเพราะดูเหมือนสายแร่จะหายไปเขาขายอุปกรณ์ทิ้งไปในราคาที่ถูกมากแต่ผู้ซื้อรายใหม่กลับจ้างวัด ศิลปากรเหมืองแร่มาสำรวจและพบว่าทองคำอยู่ลึกละงอไปจากจุดที่ดาบี้หยุดแค่สามเมตรเท่านั้นแค่สามเมตร เขาใช้เวลาทั้งชีวิตที่เหลือครุ่นคิดถึงผลเสียของการยอมแพ้และความผิดพลาดที่โทษโชคชะตาแต่สิ่งที่น่าสนใจคือดาบี้ได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้เขาตัดสินใจทุ่มเทความพยายามแบบเดียวกันในอีกด้านหนึ่งนั่นคือธุรกิจประกันภัยและเขาก็กลายเป็นหนึ่งในสุดยอดนักขายแห่งยุคเขาไม่ทำผิดซ้ำสองเพราะในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าไม่มีอะไรเป็นโชคร้ายทุกอย่างคือทางเลือกเมื่อคุณรับผิดชอบสิ่งที่ทรงพลังจะเกิดขึ้น พ่อนอจิตใจของคุณจะเลิกมองหาข้ออ้างและเริ่มมองหาวิธีแก้ไขราวกับหมอกที่จางหายไปคุณจะเลิกถูกสถานการณ์ชี้นำแต่จะเริ่มเป็นผู้กำหนดสถานการณ์เองไม่ได้หมายความว่าเส้นทางจะง่ายแต่หมายความว่าตอนนี้คุณก้าวเดินอย่างมีเป้าหมายและเป้าหมายนั้นมีพลังที่โชคชะตาไม่มีวันมีได้แต่ผมรู้ว่าการรับผิดชอบนั้นเจ็บปวดมันเจ็บปวดเพราะมันบังคับให้เราต้องมองตัวเองในกระจกและยอมรับว่าบ่อยครั้งเราคือผู้ที่ผลักดันชีวิตตัวเองล้างสู่เหวการชี้โทษคนอื่นมันสบายกว่าการพูดว่าฉันถูกทำร้ายมันง่ายกว่าแต่ทุก ครั้งที่คุณละทิ้งการกล่าวโทษและเริ่มควบคุมคุณจะเติบโตและทุกครั้งที่คุณเติบโตโลกก็จะเริ่มตอบสนองคุณแตกต่างไปจากเดิม และองค์คิดถึงคนรอบตัวคุณที่บ่นทุกเรื่องอยู่ตลอดเวลาพวกเขามีพลังงานที่หนักอึ้งราวกับมีเมฆดำลำออยอยู่เหนือหัวและสิ่งที่น่าแปลกก็คือยิ่งพวกเขาบ่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งพบเหตุผลที่จะบ่นมากขึ้นเท่านั้นมันเป็นวงจรแต่ละองค์สังเกตดูคนที่ไม่ได้โทษใครเลยยอพวกเขาเคลื่อนไหวด้วยความเบาสบายแม้ต้องเผชิญกับความยากลำบากสิ่งที่ทำให้ พ่อพวกเขาแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแต่เป็นสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจจะทำกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหากในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเมื่อต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์การล้มละลายและการถูกปฏิเสธผมเกือบจะยอมแพ้และผมยอมรับว่าผมเกือบจะทำอย่างนั้นจริงๆแต่แล้วผมก็เข้าใจว่าไม่มีใครจะมาช่วยผมได้ไม่ใช่โชคชะตาไม่ใช่โชคดีไม่ใช่มือที่มองไม่เห็นถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงงดงามเกิดขึ้นมันจะต้องมาจากตัวผมเองและมันก็เป็นช่วงเวลานั้นเองช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ผมเปลี่ยนความรับผิดชอบให้กลายเป็นพลังและบางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้ไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่แต่เป็นการมีทัศนคติใหม่ต่อการเริ่มต้นเดิมหยุดรอสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบหยุดพูดว่าสักวันหนึ่งคุณจะทำอะไรบางอย่างวันนี้แหละคือวันนั้นและพลังอยู่ในมือของคุณแล้วครั้งต่อไปเมื่อมีบางอย่างผิดพลาดอย่าถามว่า ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันแต่จงถามว่าสิ่งนี้มีไว้เพื่ออะไรคำถามนี้จะดึงคุณออกจากความเฉยเมยและนำคุณไปสู่จุดที่จะเรียน รู้ทุกความยากลำบากล้วนมีเมล็ดพันธุ์ของการเติบโตแต่คุณจะพบมันก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจที่จะมองหาการรับผิดชอบคือการกระทำที่ปฏิวัติมากที่สุดเท่าที่เคยมีมามันคือตอนที่มนุษย์หยุดเป็นผลลัพธ์และเริ่มเป็นสาเหตุและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นโชคชะตาจะเลิกเป็นปริศนาและกลายเป็นผลงานชิ้นเอกผลงานชิ้นเอกของคุณเพราะพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมโลกแต่อยู่ที่การควบคุมตนเองและเมื่อคุณทำได้โลกทั้งใบก็จะปรับตัวให้สอดคล้องกับคุณหากมีสิ่งหนึ่งที่คุณควรได้รับจากวิดีโอนี้นั่นคือไม่มีใครบอน บรรลุความปรารถนาของตนเองได้โดยไม่เอาชนะตัวเองได้เสียก่อนทัศนคติวินัยความอุตสาหะและความรับผิดชอบคือสี่เสาหลักที่มองไม่เห็นซึ่งค้ำจุนความสำเร็จที่แท้จริงทั้งหมดเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะผลักดันตัวเองไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เพราะมีเป้าหมายโลกก็จะหยุดเป็นลำดับของอุปสรรคและกลายเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์แห่งความเป็นไปได้ตอนนี้ก้าวต่อไปเป็นของคุณแล้วเดินหน้าต่อไปในการเดินทางแห่งการเติบโตนี้วิดีโอถัดไปที่จะปรากฏบนหน้าจอจะช่วยให้คุณปีนบันไดความรู้และวิวัฒนาการขั้นต่อไปซึ่งเป็นก้า ว่าสำคัญสู่การเป็นคนที่มีพลังแข็งแกร่งมีสติ และเติมเต็มมากขึ้น เรื่อยๆขอบคุณที่อยู่กับผมมาจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าที่ซึ่งเราจะเดินหน้าสร้างเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ของคุณไปด้วยกัน